สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ อ่า คลิปนี้นะคะก็จะเป็น อี พี สอง นะคะ ตามอ้ำมาดูนะคะสำหรับ อี พี สอง นี้นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ในมุมของบ้านสวนนะคะ ที่ปลูกต้น อ่า บอนสีนะคะ บอนสีนะคะก็จะมี อ่า หลายชนิดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ้ำไม่รู้จักนะคะว่าชื่ออะไรบ้างนะคะ อ้ำก็ถ่ายมา อ่า ให้เพื่อนๆนะคะได้ดูชมนะคะสำหรับ อี พี สอง นี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ตระกูลต้นบอนสีสวยๆงามๆนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้จักนะคะ ก็เขียนใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อว่าจะได้ให้เพื่อนๆหลายท่านนะคะ ได้รู้จักนะคะว่า ชื่อต้นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อ่า มีบริเวณพื้นที่นะคะ ก็ สนใจนะคะ หรือว่าชอบนะคะ ก็ลองหานะคะมาปลูก เพื่อความ อ่า ดูชมนะคะ แบบเพลินๆนะคะ สวยงามกันไปนะคะ เวลาที่เราอยู่บ้านนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเป็นอีก อ่า มุมหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรานะคะ ได้ผ่อนคลายนะคะ อาจจะ จิบกาแฟนะคะ ทานขนมปัง หรือว่าขนมอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ เปิดเพลงฟังเบาๆนะคะ มานั่งดูชม อ่า ต้นไม้สวยๆนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ก็ไม่ต้องออกไปนอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราได้พักผ่อนแล้วก็มีความสุขได้เลยนะคะ อยู่ในบ้านของเราก็สามารถมีกิจกรรมนะคะ ทำนะคะ หลายอย่างนะคะ อาจจะเปลี่ยนดินบ้างนะคะ หรือว่าหากระถางสวยๆนะคะ มาเปลี่ยนใส่นะคะ ก็จะทำให้เรา อ่า เพลิดเพลินไปนะคะ กับต้นไม้นะคะ สวยๆงามๆ แล้วทำให้เราได้มีอะไรทำนะคะ แบบที่เราชอบนะคะ ก็จะทำให้เรามีความสุขได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเล็กๆนะคะ ภายในครอบครัวนะคะ เพื่อนๆก็ลองหา อ่ะ ต้นไม้สวยๆนะคะ มาปลูกนะคะ แล้วก็ดูแลนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราอยู่กับบ้านได้โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยนะคะ ก็มีหลากหลายต้นเลยนะคะ แต่อ้ำเองก็ไม่รู้จักนะคะว่าชื่อต้นอะไรนะคะ เพียงแต่ว่า อ่า ก็ชอบนะคะในเรื่องของต้นไม้นะคะ ค่ะ แต่ละท่านนะคะก็อาจจะชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ อาจจะเป็นน้องหมา หรือว่าน้องแมวอย่างนี้นะคะ ก็หรือว่าจะเป็นเลี้ยงปลาอย่างนี้นะคะ ก็อะไรก็ได้นะคะที่เราชอบนะคะ อ่า เราก็จะได้ทำให้ชีวิตนะคะมีสีสันนะคะ มีอะไรที่ทำให้ อ่า เพลินๆไปนะคะสำหรับวันหยุดหรือว่าที่เรามีเวลาว่างนะคะ หลังจากการทำงานแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี สอง นะคะ ต่อจาก อี พี แรกนะคะ ที่อ้ำก็ได้เอา อ่า ต้นไม้นะคะ หลายๆชนิดนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมแล้วนะคะ ค่ะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ออกไปไหนมาไหนก็เช็คเส้นทางก่อนนะคะ อ่า เพราะว่าช่วงนี้มีฝนนะคะ อาจจะบางพื้นที่นะคะ มีน้ำท่วมนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ก็ขอให้มีความสุข อ่า มากๆเลยนะคะ และอ้ำเองก็กราบขอบพระคุณนะคะ อ่า เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ทักทายนะคะ ชมคลิป อ่า ชมโฆษณานะคะ กับอ้ำนะคะ อ้ำก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่รักและก็เมตตาอ้ำนะคะ เดี๋ยวส่วนคลิปหน้านะคะ มาดูว่าอ้ำจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รักๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ